ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพี่ด้วยครับผมแล้วก็มีน้องๆด้วยแล้วก็สวัสดีอ่าคุณน้าด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูชมวันนี้ครับผมก็ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นไม้ดอกแบบนี้เลยนะตามนี้นะ ดอกหวานๆเลยนะสวยๆอันนี้ไม้คู่ที่สมบูรณ์ทั้งสองต้น คู่นี้ยักษ์ญี่ปุ่นสูงเอาไว้นะเป็นยักษ์ญี่ปุ่นสูงนะอันไม้ต้นโตนะไม่ใช่ต้นเล็กนะครับผมอันนี้กระถางใหญ่นะกระถางใหญ่ อันนี้ ห้าร้อยสี่สิบบาทคู่นี้คู่นี้ห้าร้อยสี่สิบบาทท่านจะได้นี่ไปด้วย หนึ่งต้น แล้วก็ได้ใช้ลายลีลาไปด้วยอีกหนึ่งต้น รวมทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบบาทท่านได้สี่ต้นเลยได้สี่ต้นนี้เลยคุ้มที่สุดแล้วนะ ได้ต้นโตสองต้นแล้วก็ไซส์เล็ก รวยไกลนะ ต้นใหญ่ก็ใหญ่จริงนะไม่ใช่ใหญ่ไม่จริง ห้าร้อยสี่สิบบาทมาดูชั้นเดียวอันนี้คืออเมริกันยูเคอเมริกันยูเคก็เสียบยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงไม้สมบูรณ์ครับผม ทั้งสองต้นอังกอร์คู่นี้คืออังกอร์อังกอร์ก็ เป็นอังกอร์ทั้งสองต้น อเมริกันยูเคดอกแบบนี้นะ ชุดนี้ ไม้ชั้นเดียวอย่างละสองต้น รวมเป็นสี่ต้นชุดนี้อยู่ที่หกร้อยบาทนะชุดนี้หกร้อยบาท ชุดนี้หกร้อยบาท ดูไกลนะดูภาพไกล หกร้อยบาทไม่ไม่รวมต้นนี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างไม้นะเป็นต้นตัวอย่าง คือสี่ต้นนี้หกร้อยบาทมาชั้นเดียวยักษ์ญี่ปุ่นสูงๆเอาไป ปลูกตั้งโชว์หน้าบ้านได้เลยอันนี้ตั้งโชว์หน้าบ้านหน้าร้านได้เลยครับผม อันนี้ก็ตั้งโชว์หน้าร้านหน้าบ้านได้เลยอันนี้สี่ต้นผมเอาห้าร้อยสี่สิบบาทไม้สีไม้ไม้ดอกชั้น ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมเบาไปเอากระดูกที่ไหนมาลูก ทำงานทั้งวันทั้งคืนเงินค่ายาไม่พอ งองตัวเองมากนะก็มานี่แหละก็ลุยต่อไปสู้ต่อไปครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม ก็เดี๋ยวผมจะได้เตรียมตัวออกมาทำงานแล้วครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ